วันนี้จะได้กล่าวเรื่องสติโลกัสมิงชาคโร สติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก สติแปลว่าความระลึกได้ เป็นเครื่องเตือนใจให้ตื่นอยู่เสมอ ได้แก่ตื่นให้ทำแต่สิ่งที่ดี ที่มีประโยชน์ ไม่ให้ผิดพลาดไปในทางที่ชั่ว เสื่อมเสียได้ดังนั้น บุคคลผู้มีสติ จึงประสบแต่สิ่งที่ดี มีประโยชน์เสมอ สติคือความระลึกได้ บุคคลจะทำอะไร จำต้องมีสติกำกับเพื่อให้ตื่นตัวรู้สึกตัวอยู่เสมอ ถ้าหากว่าขาดสติแล้ว เวลาจะทำอะไร ก็มักจะเกิดความพลั้งพลาด เผลอเลอและหลงลืม เรื่องบางเรื่องที่เราลืมนึกไม่ออกระลึกไม่ได้ นั้นอาจทำให้เสียหายได้ด้วยเหตุนี้ สติจึงเป็นธรรมที่พึงประกอบให้มีไว้ประจำในจิตใจ เมื่อมีสติอยู่จะทำอะไรก็ไม่เกิดความพลั้งพลาด มีแต่ประสิทธิภาพและความถูกต้องเรียบร้อย บุคคลผู้มีสติจะตื่นตัวอยู่เสมอ ประกอบกิจอะไรไม่ว่าทางโลกมีธุระหน้าที่การงานเป็นต้น และทางธรรมมีการประพฤติให้สุจริตทั้งทางกายวาจาและทางใจ ต่างก็ต้องอาศัยสติ เป็นตัวประกอบที่สำคัญทั้งนั้น เมื่อบุคคลมีสติแล้ว ทำอะไรก็จะไม่เกิดความผิดพลาด ทำจิตอะไรก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพถูกต้อง และเรียบร้อย จงเป็นเหตุนำความสุขความเจริญมาให้แก่ตน บุคคลใดมีสติเจริญอยู่เสมอ บุคคลนั้นย่อมได้รับความสุข ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม เมื่อเจริญสติแล้ว ต่างก็สามารถ ได้รับความสุขทั้งนั้น เช่นทางโลก บุคคลเมื่อมีสติ ก็จะสามารถประกอบกิจธุระ หน้าที่การงานได้ อย่างมีประสิทธิภาพถูกต้อง ทำให้เจริญรุ่งเรือง ส่วนทางธรรม สตินับว่า สำคัญมาก เพราะว่าการประพฤติธรรม ทุกอย่างต่างก็ต้องอาศัยสติ เป็นตัวกำกับทั้งนั้น ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นทางไหน บุคคล เมื่อ ประกอบด้วยสติแล้ว ย่อม จะสามารถยังความเจริญความสุข ความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้ สติแปลว่าความระลึกได้ บุคคล เมื่อมีสติแล้ว มันเจริญอยู่เสมอ ก็จะเป็นปัจจัยให้เกิด ธุระสำเร็จได้ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า บุคคลเมื่อประกอบ จิตสติ ที่ถูกต้อง คือใช้สติเป็นเครื่อง กำหนดพิจารณากาย เวทนาจิต และธรรมที่รวบรวมเรียงไว้ สติปัฏฐานสี่ แล้วก็จะสามารถบรรลุ คุณธรรมอันประเสริฐ คือมรรคผลนิพพานได้ โดยลำดับ เป็นการยกระดับจิตของตนขึ้น สู่ความเป็นผู้ประเสริฐอยู่ทุกเวลา ผู้รักษาหมายถึง ผู้ดูแลควบคุมไว้ให้ดี ไม่ให้เสื่อมเสีย ถ้าเป็นทางโลก ก็หมายถึงผู้มีหน้าที่ดูแล รับผิดชอบเกี่ยวกับหน้าที่ของตน เช่น เป็นหัวหน้าครอบครัว ก็จะเป็น ต้องมีสติ คอยดูแล รับผิดชอบ เกี่ยวกับเรื่องภายในครอบครัว ไว้ให้เรียบร้อย เป็นต้น ส่วนทางธรรม ก็หมายถึงผู้ปฏิบัติธรรม จำต้องมีสติคอยควบคุม ดูแลรักษากายวาจา และใจ ให้เรียบร้อย คือให้ดำรงอยู่แต่ในฝ่ายดี ไม่ให้เอ็นเอียงไปทางฝ่ายเลวได้ ก็สมควรแก่เวลา ขอให้ทุก คนจงมี สุขภาพแข็งแรง ด้วยกันทุกคน ปรารถนาสิ่งใด ให้สมความปรารถนาทุกประการเถิด เอวังก็มีประการฉะนี้
สา
สาธ
ธุ
ุ